สวัสดีครับ อยู่กับผมเอง phorphiang วันนี้จะมาเป็นจำลองเป็นฮีโร่แล้วปราบเหล่าวายร้าย และนี่คือเพื่อนผมที่จะไปตายกับผม โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ จะไปก่อกู้โลกกับผมเอง ผมจะเป็นฮีโร่ได้หรือเปล่า เบลอ งั้นผมให้เพื่อนไปจัดการส่วนผมก็จะยืนชิวๆแล้วก็เห็นเพื่อนตายอนาถ ห้ามสู้ไอ้ตัวนี้ก่อน ไม่งั้นคุณตาย เพื่อนของคุณตาย ไอ้จัดการไอ้ไข่นี่ก่อนนะครับ เสร็จแล้วคุณก็เก็บเงินแล้วก็ไปสุ่มเอาดาบเอาชุดเกราะ เดี๋ยวผมจะพาไป เพื่อนมันก็ไม่ นี่นะครับจุดตรงนี้ จุดตรงนี้เลยนะครับ ผมแหลกไป ผมแหลกเกินไป นี่คือตรงซื้อดาบคือตรงซ้ายนะฮะ ซื้อเกาะตรงขวาโอเค งั้นซื้อเกาะก่อน เพราะว่าผมมีเงินที่จะซื้อมาสุ่ม ได้ของดี ว้าว ตอนนี้ผมนูบใช่แล้วผมก็เป็นตัวนูบอยู่แล้ว แล้วผมจะฮีโร่นี่มันบินได้ไหม Yes let's go ไอ้ก้อนขี้ก้อนขี้ ลืมไป ให้กดไปตรงนี้นะฮะแล้วก็ใส่เกราะให้มัน แค่นี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆโอเคครับกลับมาอีกแล้ว แล้วก็เพื่อนผมได้ตายไปแล้วนะครับ การที่จะชุบชีวิตเพื่อนกลับขึ้นมา ตรงนี้นะโทรศัพท์ผมจะแหลกเกินไปหน่อย ความจริงก็แหลกโคตรๆ เฮ้ยฟาร์มยาก เพื่อนมันมีสองตัวแต่ผมมีแค่หนึ่งตัว มันวิธีจะได้คนเพิ่มนี่มันต้องทำไงวะ อ๋อให้ตรงนี้นะฮะ จะได้อัปเกรด ปราสาทของเราแล้วก็จะได้ เพื่อนมาอีกหนึ่งคน โอเคเราไปตายกันเถอะ Yes ดูซิมีเงินพอที่จะซื้อดาบหรือเปล่านี่ มีนะครับ ก็ซื้อไป ว้าว เอ้ยเพื่อนมาไงวะ เราต้องฟาร์มตรงนี้ไปให้เรื่อยๆงั้นผมจะตัดก่อนก็แล้วกันตัดไปตรงที่ผมเริ่มมีเงินเยอะ โอเคครับกลับมากันอีกแล้วนะครับตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ที่700จะไปซื้อดาบซื้อเกราะนะฮะแล้วก็ไปอัปเกรด สิ โอ้ ผมคิดว่าเกมนี้สนุก ทุกคนก็ ลองไปเล่นก็ได้นะครับ แพงโอ้ my god ผมคิดว่าแมปนี้เป็นแมปที่สนุกมากทุกคนก็ ลองไปเล่นก็ได้นะฮะ มีแต่ก้อนไข่ขี้ แล้วก็ ก้อนไข่ที่ฟักได้แล้วผมกับโจมตีไม่ได้ ก็ต้องฟาร์มไปให้เรื่อยๆแล้วก็ อัปเกรดนะฮะ ใส่ดาบ ใส่ดาบ ถ้าใส่ดาบแล้วมีดาบดีๆขึ้นก็ damage ก็แรงขึ้น ส่วนเสื้อเกราะก็ถ้าโจมตีมันถ้าโจมตีตัวนั้นแล้วมันโจมตีกับเลือด คือไงดี คือเกราะมันจะทำให้เลือดเยอะขึ้นนะครับ ผมคิดว่าอีกนานเลยกว่าจะฟาร์มไอ้ไข่ก้อนนี้แล้วก็ไปโจมตีไอ้ตัวนี้ได้ฮะ ดูกัน ได้หรือเปล่า สู้มัน สู้มันเร็ว สู้มัน สู้มัน เร็ว Oh my god. Oh my god, dude. Oh my god. Dude. ผมต้องไปชุบชีวิต ผมเป็นสายเวท เรียกเพื่อนออกมาจากศพได้ Oh my god. โทรศัพท์ โอ้ เครื่องกระตุก กระตุกเหลือเกิน โอเค ผมจะไปฟาร์ม ไปเอามาแล้วก็จะมาอัปเกรดฐานบ้านผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปอีกแล้วนะครับ โอเค กลับมากันอีกแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีม้าอยู่ 250
ให้มีอยู่199เฮ้ย
มั้งนะ แล้วก็จะไปอัปเกรดบ้านผม เอ้ย บ้านใครวะ โอ้ ผมเข้าบ้านผิดหลัง ก็ว่าอยู่ทำไมบ้านผมใหญ่จัง What? ผมเหลือหนึ่งอันเหรอ แปลกเนอะนะครับ ผมมาอีกแล้ว แล้วก็มีไม้พอที่จะสามารถอัปเกรดบ้านผมได้ Yes yes นี่ฮะ บ้านเริ่มมีกำแพง มีทางเดินแล้ว แถมได้เพื่อนมาอีกคนหนึ่ง ที่แต่งตัวคนยากไร้บ้าน ดูซิมีเครื่องของให้ นี่ไง ครับใส่ไป เย้ เบบี้ ถ้าว่ามีเงินเยอะก็ไปซื้อดาบซื้อเกราะอะไรอย่างนี้ได้ ทำไมโทรศัพท์ผมกากจังวะ เฮ้ยดาบกาก ผมคิดว่า ผมคงน่าจะใกล้ปิดคลิปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ที่ผมกากได้พอแค่นี้ ขอบคุณครับ